สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่งานมหกรรม อาดอกไม้อาเซียนเชียงรายนะครับ วันนี้เป็นวันแรกด้วยนะครับ วันนี้สวยมากเลยปีนี้ เป็นโฉมใหม่นะฮะ นี่บรรยากาศทางเข้านะครับ แล้วก็ปีนี้มีโซนนู้นด้วยนะทุกคน โซนให้เรานั่งเรือบริการขับเที่ยวนะครับชมนะครับ สวยมากเลยทุกคน แค่น้องอยู่ข้างในนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศข้างในกันแล้วกันนะฮะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ
เชียงราย สองพันยี่สิบสี่สวัสดีค่ะ
นี่ฮะ
จังหวัดเชียงราย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียง้รายและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
โอ โห สวยมากเลย
ท่องเที่ยวทุกท่าน
เนี่ยครับทุกคน
มหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย สองพันยี่สิบสี่
โอ้โห
The Magical Garden
นี่ฮะ
สวนที่คุณต้องหลงใหล
โอ้บรรยากาศสวยมากเลย นะฮะ อืม สวยมากโอ้ยน้ำพุนี่ตัวนี้สวยมากเพราะว่าแสงสีเสียงในสวยมากเลยอ่ะ ตอนกลางคืนนะ
พ่อจะหาดูวิว
นี่
สวยสวยมากสวยมาก
โอ้โหตัวนี้สวยจริงๆ โอ้โห น้องสวยมาก นี่ฮะ สวยจริงๆ โอ้โห สวยงามจริงๆครับทุกคน โอ้โห กลางคืนได้สวยมากกว่านี้อีกแหละนะฮะ นี่บรรยากาศทางเข้าในงานนะครับ โอ้น้องน่ารักจริงๆนะฮะ
บ้านชนเผ่าอ่ะมีอยู่
อื้อหือ สวยมากครับทุกคนน่ารักมาก สามารถขึ้นไปตรงโน้นนะอ้อมไปลงด้านข้างได้นะฮะ
สามล้อ
โอ้โห
ใช้บริการสามล้อที่มีเอกลักษณ์อันโดดเด่นเพื่อชมกิจกรรมภายในงานได้ค่ะ ท่านที่มีความประสงค์จะนั่ง
เดี๋ยวเราลุ้นดูกลางคืนนะว่าจะสวยขนาดไหนนะครับทุกคน เดินไปดูแล้วกันนะฮะทุกคนแต่ละมุมนะฮะ สวยมากๆบอกเลยสวยจริงๆ นะฮะ นี่ครับจะมีลายล้อมสวนเลยนะครับ โอ้ สวยจริง ตอนเดินมาดูโซนดอกไม้ ที่สวยงามแล้วกันนะครับทุกคน ปีนี้จัดมุมได้สวยมากเลยนะผมว่านะ สวยจริงๆแหละ มีมุมโซนหลากหลายโซนด้วยนะครับ หลายโซน ให้เราได้เลือก หามุมสวยๆนะครับ สวยมาก โอ้โห เลิศมากเลยครับทุกคน น้องเต่าก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็มีโซนบอกป้ายให้เราได้ไป หาทางออกห้องน้ำหรือ โซนสองโซนสามด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ดอกไม้ริมน้ำนี่สวยมาก นี่มาดูน้องเต่าตรงนี้ครับที่เป็นไฮไลท์ของทุกๆปีที่จัดมุมตรงนี้แหละนะครับแล้วก็จะเป็นเปลี่ยนลวดลาย ที่สวยงามนะครับปีนี้เป็นลวดลายแบบโอ้โห สวยน่ารักดี นะฮะมีน้องหมูเด้งด้วยนะหมูเด้งอยู่ข้างบนนะครับทุกคนโอ้โหน่ารักมากเลย เออ มีน้องหมูเด้ง นี่ โอ้โหน่ารักสวยจริงนะครับ มุมนี้ทุกคนต้องมาถ่ายมุมนี้แหละ สวยมากๆนะดู ตกแต่งได้สดสวย หลายคนนี่ต้อง ชอบมุมนี้แน่นอน เพราะมีหมูเด้งเนี่ยอยู่ข้างบนนะหลังเต่านี่เองนะฮะ สวยจริงนะหลายมุมด้วยนะฮะเนี่ยบรรยากาศ นะครับ มาดูครับทุกคน เดี๋ยวไปต่อแล้วกันนะว่ามีมุมอะไรบ้างแล้วกันนะครับ อืม สวยมากๆเลย อืม โซนนี้เนี่ยก่อนที่จะมาจัดดอกไม้งามอาเซียนเนี่ย น้ำท่วมมาก่อนนะครับนี่คือปรับปรุงนะฮะ เออปรับปรุงได้เร็วมากและสวยงามมากเลย สวยทุกๆปีเลยครับทุกคน ตรงนี้นะ เดินมาอีกนิดนึงเราเห็นมุมตรงนี้นะ ผมไม่รู้ว่ามีมุมอะไรนะผมว่ากลางคืนเนี่ยน่าจะ มุมนี้น่าจะแสงสีเสียงนี่น่าจะสวยมากเลยนะมุมนี้นะ ผมว่า แต่ถ้าเราดูตอนกลางวันนะ ผมว่าน่าจะสวยมากแหละเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวกลางคืนผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะว่าจะสวยขนาดไหนนะ นี่ ตอนนี้เรามาดูโซนนี้ครับทุกคนโซนไฮไลท์เลยนะฮะ โซนตรงกลางนะครับตรงนี้ปีนี้สวยมากนะฮะ โอ้โห สวยน่ารักมากเลย นี่ฮะทุกคน โอ้วิวสวยมุมสวยมาก เนี่ยทุกคน โอ้โห ดู นี่ขณะกลางวันนะครับกลางคืนเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู จะสวยขนาดไหน มีน้องตรงนี้ด้วยโอ้โหน่ารัก นะฮะ ดอกไม้ก็สวยมากๆเลยนะครับ งดงามจริงๆปีนี้ และทันสมัยด้วยนะ สวยจะมากๆเลย อืม นี่ มุมเนี้ยทุกคนต้องถ่ายกันเยอะแน่นอนนะฮะ อืม สวยจริง มุมนี้ครับ เดี๋ยวเราเดินชมดอกทั่วๆเลยนะครับ โอ้โห แต่แต่หลายมุมมีดอกกุหลาบด้วยนะครับ โอ้โห งดงามมาก โอ้โห ดอก นี่ต้นอะไรเอ่ย สวยมากเลย อืม อืม สวยมาก หลายมุมด้วย นี่เราต้องมาลุ้นครับ โซนตรงโน้นจะเป็นดอกทิวลิปนะฮะทุกคน ทุกๆครั้งเลยจัดสวนตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะก่อนที่จะมีตรงนี้จะมีหนูน้อยอาขานะฮะ ตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยฮะ แต่ว่าน่ารักมาก ปีนี้แต่งยิ่งน่ารักกว่าเดิมนะฮะ โอ้โห โอ้โห น่ารักมากทุกคน น้องอะไรเอ่ย น่ารักมาก นี่ทุกคน มีช้างน้อยด้านหน้าด้วยนะครับ โอ้ย น่ารัก น่ารัก นี่ฮะ น่ารักมากเลย ต่อไปเรามาดูโซนนี้ฮะ โซนดอกกุหลาบแล้วก็ดอกทิวลิปครับ ตรงนี้ มุมนี้เป็นไฮไลท์เลยนะทุกคน โอ้โห สวย สวยมาก มีสีแดง มีสีเหลือง มีสีอะไรหลากหลายเลยนะฮะ โอ้โห สวยมากเลย นะฮะ โอ้โห ด้านหน้านี่ก็สวยนะ สวยมาก น่ารักมาก จัดได้สวยมากจริงๆ เราเดินไปดูใกล้ๆแล้วกัน ดูความสวยงามของดอกไม้ อืม สวยมากเลย โอ้โฮ งดงามมาก ดอกทิวลิปสวยมากครับ อืม เราต้องเดินเข้าไปในข้างในแหละนะครับ เราเดินมาดูดอกทิวลิปใกล้ๆแล้วกันนะครับ อืม โอ้ยงดงามมากเลยสวยมาก
มันโอเคเลยอ่ะมันโอเคด้วย
ดอกทิวลิปครับ
มั่นใจมั่นใจ มันมั่นใจเลยแหละ สวยเลยแหละ
โอ้ยสวยมากเลย มีสีแดงสีอะไรด้วย โอ้ยสวยมาก นี่นะทุกคน ส่วนด้านข้างนี่ก็เป็นดอก ไฮเดรนเยีย สวยมาก โอ้โห กลางคืนเนี่ยทุกคนผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นแสงที่เราได้เห็นกระทบกับดอกไม้ด้วยนะ เราจะได้บรรยากาศที่วิวที่สวยมากเลยนะครับ มาดูโซนนี้ครับ โซนนี้โอ้โห ปีนี้มี โซนต้นกระบองเพชรด้วยนะ น่าจะใช่นะเนี่ย โอ้โห นี่ฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูครับ อืม นี่ฮะทุกคน ต้นกระบองเพชรครับ อืม งดงามเลยเนี่ยอืม มีหลากหลายเลยต้นกระบองเพชร ข้างตรงกลางนะครับ อืมสวยดีนะผมว่าสวยดีมาก สวยดีทุกคน จะทำโซนมุมไหนดอกทิวลิปก็ได้ดอกต้นกระบองเพชรก็ได้นะครับ เราเห็นกัน อืม มีแสงด้วยนะผมว่าน่าจะสวยมากเลยแหละ โซนนี้มีหลอดไฟด้วยนะเนี่ย ว่ากลางคืนสวยแน่นอนตรงนี้นะ อืม ตอนนี้เราเดินย้อนละนะครับ เพิ่งเห็น ดอกไม้หลากหลายชนิดนะฮะ อืมสวยสวย อืม หลากหลายมุมด้วยนะครับทุกคน
มันน่าจะต้องมีความเย็นนิดหน่อย
เราเดินมาถึงแล้วนะฮะ ใกล้สุดเลยนะฮะ น่ารักดี เด็กๆชอบแน่นอนแหละ มุมนี้นะ สวยดีอะ ถ่ายแล้วสวย เนี่ย สวยๆนะครับ เมื่อก่อนจะมีปุ่มตรงนี้นะ อ่าวงกลมๆที่เราให้เรากดแล้วปุ๊บแสงมันจะกระทบตรงนู้นนะฮะ ทีนี้เราลุ้นดูนะฮะกลางคืน เราเดินไปดูบรรยากาศต่อครับทุกคน โอ้โห สวย อืม แต่ละมุมครับ งดงามมาก อืม ผมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยครับทุกคน เนี่ยนะ อือฮึ แต่ละมุมนี่ ดอกไม้ทุกจุดครับทุกคน อืม สวยมากจริงๆ เดี๋ยวไปดูมุมนี้นะทุกคน ปรับเป็นมุมกว้างก่อนนะฮะ มุมน้ำตกนะฮะ มาลุ้นดูว่า <laughs> พร้อมๆกันนะว่า เป็นแบบไหนนะ มุมสวนไม่สมบัติอันอยู่ที่เดิมก็ ก็เยอะอยู่ที่เดิมจะตกแต่งให้เปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่นะฮะ นี่เราเดินไปดูครับ โอ้ สวยมากเลย อุ้ย เราเดินตรงนี้ครับ น้ำตกครับทุกคน โฮมเพียงเหรอ สี่คาถา โอ้ย ตรงนี้ผมว่าสวยมากกลางคืนนะ สวยมาก เหมือนกับเราอ่านได้เป็นแบบ น่าจะอ่านตำราตรงนี้แล้วมีแสงข้างหน้าแน่นอนนะทุกคน นี่ฮะ อืม สวยงดงาม นะ ดอกกล้วยไม้ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ สวยจริงๆครับทุกคน นี่คือท่าเรือตรวจการนะป้องกัน บรรเทาสาธารณสุขนะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ก็จะมีเรือบริการด้วยตรงนู้นด้วยนะครับ มีจักรยานก็ สวยจริงๆนะฮะ ตอนนี้เราเดินออกมาจากน้ำตกแล้วนะฮะ ขึ้นมาโซน ดอก กล้วยไม้นะครับ ว่าปีนี้มีดอกกล้วยไม้มีอะไรบ้างนะฮะ อืม ปีนี้ดอกกล้วยไม้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ก็สวยนะตัดมุมอีกมุมนึง นะครับ อืม อืม สวยอยู่นะมีดอกกล้วยไม้อยู่นะ อืมสวยสวย เป็นต้นไม้ตามธรรมชาติครับ เราเดินมาใกล้ๆเราก็เจอ น้ำตกใกล้ๆมุมนี้นะฮะ ทุกคน เดินดูชมจากโซนดอก กล้วยไม้แล้วนะครับมาดู ตรงนี้ครับทุกคน เป็นสีเสียง มุมที่ เราวกกลับเข้ามานะครับก็จะเห็น มุมตรงนี้เมื่อก่อนเป็นแสงสีแบบ สวยงามมากเลยนะแต่ปีเดสนี้เป็นเป็นแนววงกลมนะ ผมว่าน่าจะอลังการงานสร้างมากเลยแหละ นะสวยมากนะรอบข้างก็แต่งดอกไม้ ด้วยสวยมากจริงๆ รอลุ้นกลางคืนดูนะฮะ โอเคก็อยู่ประมาณนี้แหละนะฮะที่เหลือก็เป็นโซนข้างหลังแล้วนะ ก็มีโอกาสก็เรามาถ่ายบรรยากาศแล้วกัน นะเดี๋ยวกลางคืนผมถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามีแสง ขนาดไหนนะครับ ก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับผม อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับงานมหกรรมดอกไม้อาเซียนเชียงราย สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มีตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ ห้า มกราคมเลยนะครับ ถึงปีหน้าเลยนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับทุกคน